สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนมาพอกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องจ้าสาวพิกุลพามาเมืองหมึกแอปเปิลค่ะพี่น้องแอปเปิลเริ่มแดงนั่นหมายความว่าใกล้สุกเต็มที่แล้วพี่น้องใกล้แก่เต็มที่แล้วจ้าแต่ว่าสาวพิกุลเก็บไปซิมเมืองคือเพิ่นหวานแล้วเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บหวานกรอบเนาะค่ะเพราะว่าต้นนี้เป็นแอปเปิลหวานเด้อจ้าพี่น้อง เปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะ มองพี่น้อง ดกดกจ้ะ พี่น้อง สองสามต้นนี้คือบักแอปเปิลหวานเด้อพี่น้องเด้อต้นนี้เพิ่นสิบ่ค่อยแดงเด้อจ้ะแดงนิดหน่อยนอกนั้นเขียวหมดแต่ว่าหวานกรอบเนาะค่ะ ส่วนทางนี้ก็สิเป็นสีแดงคักอยู่จ้ะเมืองค่ะ ดกคักดกแน่อุ้ยอากาศกับพ่ออากาศพี่น้องจ้า ฝนตกซุมื้อซุมื้อแดดออกประมาณสิบนาทีนอกนั้นฝนตกหมด <laughs> สาวพิกุลกับพ่อพ่อแม่พี่น้องมา ดูภาพบรรยากาศเนาะค่ะ ว่าบักแอปเปิลฮอดไซแล้วเนาะ แอปเปิลเก็บกินได้แล้วจ้ะ ลูกใหญ่เต็มที่แล้วเพิ่นกระแดงคักแล้วเนาะค่ะกะสิหวานเจี๊ยบ ส่วนที่อ่อนๆก็ยังมีเนาะจ้ะ มึง อันนี้แตนเนาะค่ะดูดูอันนี้แตนเพิ่นมาเจาะกินพี่น้องแตนเพิ่นมาเจาะกินน้ำหวานเนาะค่ะล้นเต็มเลย แต่เสียดายเนาะพี่น้องแต่ว่าเทิงต้นก็เหลือหลายอยู่ค่ะต้นนี้รู้สึกว่าจะแก่เต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย มึงจะเป็นสีแดงสีชมพูอ้อยแล้วค่ะนี่มึง ดกดกเลยค่ะ ผู้ใดอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องจ๋านี่ อุ้ยสะออนคัก ส่วนต้นนี้เขาเอิ้น cooking apple เนาะค่ะปีนี้รู้สึกว่าเพิ่นจะ บ่ค่อยมีลูกเนาะค่ะมีกับมีเฮิงเฮิงห่างๆไป ส่วนทางหน้านี่จะเป็นแอปเปิลพันธุ์สีน้ำตาลนะคะผู้ใดก็ชอบผู้ใดที่อยู่อังกฤษนี่จะหูเลยว่าแอปเปิลพันธุ์นี้อร่อยมากเนาะค่ะเปรี้ยวๆหวานๆกรอบๆอุ้ยอร่อยปีนี้รู้สึกว่าจะดกเป็นพิเศษเนาะค่ะมึง ฟรีนะคะฟรีอัปเดตให้เมืองดูดูกับยาฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าสาวพิกุลแกอยากให้พี่ให้น้องเห็นการเจริญเติบโตของบักแอปเปิลเนาะค่ะว่าอยู่ประเทศอังกฤษนี่เข้าเจ้ามักปลูกแอปเปิลมักปลูกนี่ในสวนสาธารณะเนาะค่ะเพื่อให้ ประชากรของเขาได้เก็บกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดกดกพี่น้องเอ้ย เป็นไดสะออนบ่จ้า สาวพิกุลโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าบ้านอยู่ไกลๆเนาะค่ะเพราะเพิ่นแก่นี่เฮาก็มาเก็บไปไว้กินพี่น้องสีน้ำตาลนี่เป็นพันธุ์ที่อร่อยมากๆคนที่อยู่อังกฤษหรืออยู่ต่างแดนนี่สิฮู้ดีวะแอปเปิลพันธุ์นี้ใครๆก็ชอบเนาะค่ะ ส่วนทางนี้พี่น้องบักแอปเปิลพันธุ์นี้นี่ใหญ่ซ้ำหัวจ้ะใหญ่บ่ถือทหาร มันเป็นบ่ค่อยแซ่บจังใดก็บ่จัก แต่ว่าลูกเพิ่นสิใหญ่คักได้จ้ะใหญ่ใหญ่ อันนี้เพิ่งอ่อนๆเนาะค่ะจักหน่อยนี่เพิ่นสิใหญ่คัก ปีนี้รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่ค่อยดกปานใดเนาะค่ะ ปกตินี่เพิ่นสิดกคักดกแน่ <laughs> เมืองแอปเปิลลูกนี่พี่น้อง <laughs> มันหน้าตาเหมือนอะไรเอ่ยเมืองจ้ะ โอ้ยเมืองพี่น้อง ย่อยละโยงละเยงละยางอู้ยอยากให้ไปเกิดอยู่บ้านเฮาได้เนาะ สิได้แบบว่าเก็บกินบ่ต้องไปซื้อข้าเจ้าเนาะพี่น้องพุ่นนะ เมือง บรรยากาศก็สิเป็นอึมครึมอึมครึมจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อู้ยฝนตกซุมื้อน่าเบื่อ เอาเอาแมงอีหยังมาตอม เมืองพี่น้อง หลายคักจ้ะหลายคักพุ่นนะ ดูอ้อมๆไปจ้ะ เป็นไดพี่น้อง <laughs> พาน้องโคบามาเดินแล้วก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เมืองเนาะจ้ะ จ้า พี่น้องจ้าเอามาฝากพ่อหอมปากหอมพ่อเพราะเห็นการเปลี่ยนแปลงของแอปเปิลเนาะค่ะจังไดคลิปนี้สาวพิกุลก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเดี๋ยวจังไดพ้อกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ